බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි.
ธรรมนิยาย อิงชีวประวัติของพระสารีบุตร ธรรมเสนาบดีแห่งพระพุทธศาสนา ชุดกองทัพธรรม โดยสุชีพปุญญานุภาพ
බුද්ධං සරණ ගච්ඡාමි, ධම්මං සරණ ගච්ඡාමි, සංඝං සරණ ගච්ඡාමි.
กองทัพธรรมตอนที่ห้า พระพุทธบิดา เมื่อคณะทูตแรกเงียบหายไป พระราชาก็ส่งทูตคณะที่สองที่สามต่อต่อกันมาเป็นลำดับจนกระทั่งถึงชุดที่เก้าก็หายไปอีกเพราะท่านเหล่านั้นได้ฟังธรรมเทศนาแล้วพากันบวชหมดสิ้น พระราชาจึงพิจารณาเลือกฟันตัวทูตคนที่สิบที่จะคุมคณะไปทูลเชิญเสด็จพระปิโยรสทรงพิจารณาเห็นว่ากาลุทายีอำมาตย์ผู้มีอายุประมาณสามสิบห้าหรือสามสิบหกมีผิวคล้ำเป็นผู้เฉลียวฉลาดแตกฉานในอักขระสมัยเคยเป็นพระสหายร่วมพระหฤทัยของพระราชโอรสแต่เยาว์วัย กาลุทายีผู้เกิดในนครใกล้หิมาลัยบรรพตอันควรมีผิวกายขาวแต่มาผิวคล้ำไปนี้อาจจะหาทางเจรจาเชิญเสด็จได้ด้วยปัญญาของตน จึงมีพระดำรัสให้หากาลุทายีอำมาตย์มาสั่งกำชับให้ไปทำการให้สำเร็จจงได้ กาลุทายีทูลขอประทานพรว่าหากทรงอนุญาตให้บวชได้เมื่อต้องการบวชตนก็จะรับปฏิบัติตามพระราชโองการทูลเชิญเสด็จพระโอรสมาให้ได้ เมื่อพระราชาประทานพระอนุญาตแล้วกาลุทายีพร้อมด้วยบริวารก็ขึ้นม้าเร็วรีบไป ระหว่างทางอีกหนึ่งโยชน์ จะถึงเขาคิชกูฏดวงตะวันบ่ายคล้อยไปทางตะวันตกมองเห็นขุนเขาซึ่งแวซึ่งแวดวงล้อมกรุงราชคฤห์เป็นคอกอยู่เบื้องหน้า ทุกคนมองเขม้นไปยังนครนั้นเป็นเชิงใคร่ครวญถึงสมัญญาของราชคฤห์อันชนทั้งหลายเรียกร้องกันอีกอย่างหนึ่งว่าคีริพจนครคือเมืองอันมีคีรีเป็นประหนึ่งรั้วคอกล้อมอยู่อย่างมั่นคงยากที่ศัตรูจะรุกรานแม้กระทั่งมหาอำมาตย์ของกรุงราชคฤห์ก็ยังไม่ไว้วางใจถึงกับไปสร้างเมืองหน้าด่านไว้ริมฝั่งแม่น้ำคงคาตอนปาตาลิคามอันเป็นแดนต่อแดนระหว่างแคว้นวัชชีกับมคธเพื่อป้องกันการรุกรานของเจ้าลิชวี กาลุทายีอำมาตย์หันไปบอกแก่บริวารชนว่า เบื้องหน้านั้นไม่ไกลนักเมื่ออ้อมไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะถึงป่าไผ่อันเป็นที่ประทับแห่งพระสากโยรสผู้ตรัสรู้ธรรมพอดีมีชายชราคนหนึ่งสวนทางมากาลุทายีจึงถามว่า ท่านผู้เจริญพระศาสดายังประทับอยู่ณป่าไผ่ข้างหน้าโน้นหรือไฉน ดูก่อนอคันตุกะ ผู้มาแต่ที่ราบหิมาลัยบรรพต พระศาสดายังประทับอยู่ในที่นั้น ในระยะนี้มีผู้มาจากกบิลพัสแล้วบวชมากมายหลายชุดแล้วชะลอยท่านจะมาบวชอีกกระมัง ท่านผู้เจริญ ท่านพอจะเล่าให้ฟังย่อๆได้หรือไม่ว่าพระศาสดานั้นท่านทรงสอนอย่างไร ดูก่อนอาคันตุกะอย่างต่ำที่สุดทรงสอนให้คนอยู่ร่วมกันได้ด้วยไม่เบียดเบียนข่มเหงกัน อย่างกลางทรงสอนวิธีที่จะให้ประสบสิ่งที่ปรารถนาอันน่าใคร่น่าพอใจต่างๆที่คนมุ่งหมายกันด้วยการชี้ข้อปฏิบัติอันมีเหตุผลอย่างสูงทรงสอนให้ละความปรารถนาต่างๆนั้นเสียไม่เป็นทาสของความอยากใดๆกาลุทายีนิ่งอึ้งอยู่เป็นครู่แล้วประคองอัญชลีกล่าวขอบคุณชายชราแล้วควบม้าต่อไป แต่ในหูนั้นแว่วอยู่แต่ถ้อยคำเหล่านั้นเกิดความเลื่อมใสท่วมท้นขึ้นมาในดวงจิตอยากตะโกนให้ก้องไปทั่วป่าว่าเราทำไมมาพบพระศาสดาช้านัก เพียงถ้อยคำไม่กี่คำที่ชายชรากล่าวเท่านั้นก็เป็นประหนึ่งน้ำทิพย์ชโลมดวงใจของกาลุทายีให้สดชื่น มิใช่คนเราเดียวกันนี้ดอกหรือ ที่อยากได้ใคร่ดีในเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศปรารถนาแต่ลาภยศและสรรเสริญ ทำอะไรดีไม่ดีใครรู้ใครเห็นแล้วไม่ชมเชย ก็ระทมใจเปล่งอุทานแต่ว่าทำดีไม่เห็นได้ดี จะไปในที่ใดไม่มีใครมาต้อนรับพเนาพนอ ก็รู้สึกหงุดหงิดและชักจะน้อยเนื้อต่ำใจพลานโกรธคนนั้นคนนี้ว่าทำเป็นไม่รู้จัก แม้แต่จะเข้าเฝ้าในราชสำนักก็ต้องให้อยู่แถวหน้าแถวหน้าจึงจะสบอารมณ์ ตลอดวันและคืนที่ล่วงไปก็ล้วนแต่จะเฝ้าคิดจะให้คนโน้นชมคนนี้ตื่นเต้นในความเก่งกาจของอาตมา โอ้กาลุทายีนี้หรือมิใช่ที่อดหลับอดนอนคิดครุ่นรจนากาพย์อันไพเราะต่างๆด้วยหวังจะให้ชื่อเสียงเลื่องระบือไปทั่วทิศ ถ้าเป็นอย่างที่พระพุทธเจ้าสอน เรามิกำลังเป็นคนโรคจิตอ่อนๆที่อยากโน่นอยากนี่มิรู้วายดอกหรือ ถ้าในธรรมขั้นสูงทรงสอนให้เลิกอยาก ที่แล้วมามิกายว่าเราเที่ยววิ่งหาเสลดน้ำลายที่ท่านผู้หายอยากเหล่านั้นถมทิ้งไว้มากกลืนกินด้วยนึกว่าอร็ดอร่อยหรือ ฉันใดมิใช่เราดอกหรือที่เคยไปประนมมือเบื้องหน้าเทวาลัยอันหมู่ชนนับถือแล้วนึกอ้อนวอนขอให้ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ซึ่งพระศาสดากลับสั่งสอนในสิ่งที่ตรงกันข้ามที่ไม่ให้ต้องไปอ้อนวอนขอร้องอยากได้อะไร การุทายีเร่งม้าหนักขึ้นจนบริวารที่ไปด้วยตามเกือบไม่ทัน ในจิตใจนั้นท่วมท้นไปด้วยปีติอยากจะไปกราบพระบาทให้ทันอกทันใจยิ่งขึ้น แต่ม้าก็คงรู้สึกแปลกใจว่าผู้ขับขี่ของตนซึ่งไม่เคยฮึดฮัดเคยปล่อยให้วิ่งบ้างพักบ้าง เหตุไฉนจึงกระตุ้นเตือนเหมือนหนีข้าศึก คิดต่อไปอีกถึงยามเป็นกุมารรุ่นเจริญวัยมิตรสหายไม่ไปมาหาสู่ก็กลุ้มอกกลุ้มใจว่าเราทำไมถึงอาภัพนัก และยิ่งในยามที่มีคนสนใจในผู้ที่ตนชอบ ก็เต็มไปด้วยความระแวงอย่างนั้นอย่างนี้ประเดี๋ยวดีใจประเดี๋ยวเสียใจ เป็นเชิงสามวันดีสี่วันไข้ ด้วยเรื่องสมหวังกับพลาดหวังอยู่เนืองนิด ก็พระศาสดาทรงสอนให้อบรมจิตให้เลิกทะยานอยาก จะทำอะไรก็ทำไปตามหน้าที่ดังนี้ ไม่เป็นการดีดอกหรือ ที่เท่ากับสอนให้ไม่ต้องพลาดพลั้ง เพราะไม่มีอะไรจะพลาดในหมู่คนที่เปล่าประกาศอยู่กึกก้องว่า ตนทำความดีแล้วไม่เห็นได้ดีนั้น บางทีเราจะพบอีกว่ามีคนจำนวนมากที่ไม่ได้ทำดีเป็นเนื้อหนังอะไรเลยพอทำดีเข้าสักเล็กน้อยก็ดูเหมือนจะตะโกนร้องหาผลที่มุ่งหมายติดขึ้นมาทันทีนี่ก็แปลว่าความอยากได้วิ่งออกหน้าความคิดที่จะทำดีอย่างจริงใจนั่นเอง เมื่อทำดีเพราะเป็นทาสของความอยากอย่างไรเสียผลดีก็คงเกิดขึ้นไม่ทันกับความอยากนั้น และอย่างไรเสียก็คงมิได้ทำความดีด้วยความบริสุทธิ์ใจ ระยะทางเพียงไม่ถึงโยชน์ดูเหมือนช่างไกลกว่าหนทางห้าสิบโยชน์เศษซึ่งได้เดินทางผ่านมาแล้วเป็นอย่างยิ่ง ขบวนม้าอันนับด้วยสิบสิบซึ่งควบเต็มฝีเท้าในตอนหลังนี้นั้นได้ทำให้ชายชราหันมามองเห็นแต่กลุ่มควันอันปลิวอยู่เบื้องหลัง รุ่งขึ้นชาวราชคฤห์ต่างโจทย์ขานกันอยู่ทั่วไปว่ามีอำมาตย์พร้อมด้วยบริวารจากกรุงกบิลพัสมาบวชอีกเป็นชุดที่สิบแล้ว หลังจากที่ได้สดับธรรมเทศนาในเย็นที่ตนมาถึงนั้น อำมาตย์ผู้มาบวชครั้นหลังนี้พอเห็นพระศาสดายังไม่ทันได้ฟังธรรมก็มีน้ำตาอาบหน้าด้วยปีติ ตรงเข้าไปถวายบังคมและกอดพระบาทพระศาสดาละล่ำละลักกราบทูลความหลังที่เคยเป็นพระสหายสนิทมาตั้งแต่ยังเยาว์ ครั้งได้ฟังพระธรรมเทศนาตรัสรู้ตามพระพุทธโอวาทแล้วก็ทูลขออุปสมบท เมื่อพระศาสดาเสด็จออกจากกรุงพาราณสีนั้น ฤดูฝนยังเหลืออีกหนึ่งเดือน พระองค์มาประทับณตำบลอุรุเวลา อันเป็นที่ซึ่งทรงแสดงธรรมโปรดชฎิลพันรูปเป็นเวลาสามเดือน ครั้นวันเพ็ญกลางฤดูหิมะเสด็จมาประทับณ กรุงราชคฤห์เมื่อพระเจ้าพิมพิสารถวายเวฬุวันแล้วก็ยังเวลาส่วนมากให้ล่วงไปณที่นั้น ในวันที่ท่านกาลุทายีมาถึงป่าไผ่นั้น ฤดูหิมะล่วงไปแล้วย่างเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิได้ เจ็ดถึงแปด วัน ท่านกาลุทายีมารำพึงว่าบัดนี้ชาวนาก็ได้เก็บเกี่ยวข้าวกล้าเสร็จแล้วหนทางที่จะเดินไปมาราบเรียบดีแล้วทั้งพื้นปฐพีก็ชอุ่มไปด้วยดินชาติอันเขียวสดพฤกษาลดาวันในไพศาลก็กำลังผลิดอกเบ่งบานเป็นที่เจริญตา จำเราจะทูลอาราธนาให้พระทศพลเสด็จไปโปรดพระประยุรญาติเมื่อดำริดังนั้นจึงคิดผูกคำฉันอันไพเราะพรรณนาป่าภูมิสถานและระยะทางระหว่างราชคฤห์ถึงกบิลพัส ทุกๆบทลงท้ายด้วยคำเชิญชวนเป็นต้นว่า สัมมโยมหาวีระพระคีรสานัง ข้าแด่พระมหาวีระ บัดนี้เป็นสมัยอันสมควรแก่พระคีรสแล้วพระเจ้าข้า เอสกาโลมหามุนี ข้าแด่พระมหามุนีบัดนี้เป็นการอันสมควรแล้วพระเจ้าข้า เมื่อมีโอกาส จึงเข้าเฝ้าสมเด็จพระบรมศาสดา กล่าวโสลกทูลให้ระลึกถึงการอันสมควรสมเด็จพระบรมสุคตตรัสถามทราบความที่พระพุทธบิดามีพระประสงค์ให้ทอดพระเนตรดังนี้แล้ว จึงมีพระพุทธดำรัสให้ภิกษุทั้งหลายเตรียมออกเดินทางในขณะนั้นพระสาวกที่พำนับอยู่ด้วยเป็นชาวอังคะมคธและชาวกบิลพัสล้วนเป็นพระขีณาสพ ระยะทางจากเวฬุวันวนารามไปหกสิบโยชน์ กำหนดว่าเดินทางสบายวันละโยชน์จะถึงภายในสองเดือน แต่พระกาลุทายีเถระกราบทูลลาล่วงหน้าไปก่อนแล้วเพื่อแจ้งข่าวแก่ เพื่อแจ้งข่าวเสด็จแก่พระราชาและพระประยุรญาติ ชาวกบิลพัส เมื่อได้ทราบข่าวก็พากันร่าเริงเร่งคืนวัน คอยให้เสด็จถึงต่างก็กะการไปต่างๆกันบางคนกำหนดว่า จะไปยืนตรงนั้นตรงนี้ ถ้าเสด็จผ่านก็จะขอให้ทรงลูบศีรษะบุตรน้อยของตน กล่าวถึงพระนางยโสธราผู้จงรักภักดีในพระสุคตเจ้า จำเดิมแต่พระมหาบุรุษเสด็จออกบรรพชา เมื่อพระนางทราบว่าบัดนี้พระสวามีทรงครองผ้าย้อมฝาดก็ทรงนุ่งห่มผ้าย้อมฝาดด้วย ทราบว่าพระสวามีเสวยพระกยาหารเพียงมื้อเดียวก็เสวยเพียงมื้อเดียวบ้างทราบว่าพระสวามีเว้นที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่และเครื่องไล้ทาสุคนธชาติ พระนางก็บรรทมบนเตียงที่ปูลาดด้วยแผ่นผ้าแทนฟูกนุ่มและสำลีและมิได้ยินดีจะประพรมลูบไล้พระองค์ด้วยเครื่องหอมดังแต่ก่อน เมื่อมีข่าวว่าพระตถาคตเจ้าจะเสด็จมากระบิลพัสความดีใจอันระคนด้วยความโศกกำสลดก็ประดังขึ้นมาท่วมท้น พระกรกอดลาหุนปิโยรส แจ้งข่าวให้ทราบแล้วก็สะอื้นให้พลางสอนให้คอยทูลขอราชสมบัติจากพระสวามีเมื่อเสด็จมา พระประยุรญาติอื่นๆก็จับกลุ่มปรึกษากันต่างๆบ้างสั่งโอรสนัดดาว่าถ้ามหาบุรุษเสด็จมาขอให้เจ้านั่งข้างหน้าแล้วถวายอัญชลีส่วนเราจะนั่งหลบๆดูทีอยู่เบื้องหลังเพราะสูงอายุกว่า จะไหว้เด็กก็ดูอย่างไรอยู่ เหล่าคหบดีและพาณิชย์มีความปลาบปลื้มที่จะได้ชมบุญพระมหาบุรุษ แม้พยายามจะไม่ตื่นเต้นในข่าวนี้แต่เมื่อเดินเข้าออกในเคหสถานแห่งตนก็ไม่วายจับโน่นจับนี่ให้เป็นระเบียบดียิ่งขึ้นบริเวณหน้าบ้านร้านค้าอันเคยรกรุงรังอยู่บ้างก็ทำความสะอาดกันโกลาหล ผู้ใดไม่ประสงค์จะแสดงตนต่อชุมชน ก็เตรียมดูตามทางบัญชรชั้นสองชั้นสามตามถนัด ข่าวที่มีผู้ล่วงหน้ามาบอกว่าบัดนี้พระตถาคตเจ้าเสด็จมาถึงตำบลนั้นตำบลนี้แล้ว ก็เป็นที่รู้กันทั่วไปเป็นข่าวใหญ่ต่างเตรียมคอยดูเจ้าชายผู้เป็นที่รักของตนให้เต็มตา อีกท่านหนึ่งซึ่งควรกล่าวถึงคือพระราชาผู้เฒ่าแห่งกบิลพัส ครั้งหนึ่งเคยทอดอาลัยในพระชนมชีพว่านับวันใกล้การอวสานลงทุกที ความหวังอันเคยรุ่งโรจน์ที่จะได้เห็นพระราชโอรส มีพระลักษณะอันควรแก่ความเป็นจักรพรรดิ ได้ปราบดาภิเษกครองขันธสีมามีสมุทรสาครทั้งสี่เป็นขอบเขตนั้นได้ทลายลงสิ้นแล้ว จำเดิมแต่การที่พระมหาบุรุษเสด็จออกผนวด แต่แม้สิ้นหวังเช่นนั้นก็ไม่อาจตัดความเยื่อใยอาลัยรักในสายโลหิตของพระองค์ได้แต่ควรคร่ำในภายในถึงอยู่มิเว้นวาย การที่ส่งคณะทูตไปถึงสิบชุดโดยเร่งร้อนนั้นก็แสดงอยู่ว่าทรงกระวนกระวายเพียงไรที่จะได้เห็นพระโอรส แม้ไม่ใช่ในฐานะพระจักรพรรดิผู้ครองโลกแต่ในฐานะพระจักรพรรดิผู้หมุนกงล้อแห่งธรรมก็ยังดี ฤดูใบไม้ผลิในกรุงกบิลพัส เมืองเหนือที่มีหิมะเพิ่งหยุดตกแม่น้ำโรหินีมีกระแสคลายเชี่ยวและลดระดับจากเดิมลงไปบ้าง แต่ก็ยังลึกพอที่จะใช้ประโยชน์ได้หลายหลากประกอบกับท้องน้ำเป็นทรายอยู่ทั่วไปน้ำจึงค่อนข้างใสเย็นน่าลงสนานกายในยามร้อน ไม้ใหญ่น้อยกำลังผลิใบผลิดอกออกช่อมองดูมิรู้เบื่อ ปราสาทสามหลังยังคงตระหง่านอยู่ แม้เจ้าของจะจากไปแล้ว ซาโบคอรณีอันปลูกบัวขาบบัวขาว และบัวหลวงแต่ละสระเล่าก็ยังคงความงามตามธรรมชาติเหมือนดังเดิม ในที่สุดวันอันคนทั้งหลายตั้งตาคอยก็มาถึง พระศาสดาพร้อมด้วยสาวกทั้งปวงนับจำนวนมากมายก็เสด็จถึงกรุงกบิลพัส แม้ราชบุรุษจะคอยกันผู้คนมิให้มามุงแน่นกีดขวางลู่ทางก็จริงแต่สองข้างทางก็เต็มไปด้วยผู้คอยชมพระบารมี คนชราบางคนดีใจถึงกับสะอื้นประคองอัญชลีแล้วจ้องดูเสียเต็มตา เด็กน้อยซึ่งร้องเก่งกวนใจมารดาบิดาเล่าก็พลอยเงียบตะลึงแลไปตามผู้ใหญ่ พระศาสดาเสด็จมาแล้ว นี่หรือเจ้าชายสิทธัตถะผู้มีพระเมตตากรุณาต่อปวงชนแม้ระยะเวลาหกปีที่เสด็จจากไปและการที่ทรงลำบากตรากตำจะทำให้มีพระชวีค้ำไปบ้างแต่ก็ดูเหมือนจะเพิ่มความสง่าให้แก่พระพักตร์ซึ่งดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมิได้คลายความงามลงเลย บางก็ชี้ให้กันและกันดูว่านั่นอย่างไรเล่าพระภิกษุรูปที่เดินตามใกล้ชิดคอยชี้กราบทูลให้เสด็จทางโน้นทางนี้ คือท่านกาลุทายีมหาอมาตย์ผู้เป็นทูตไปทูลเชิญแล้วเลยออกบวช หมู่ภิกษุที่เดินสำรวมตามเสด็จส่วนมากอยู่ในวัยหนุ่มมีท่วงทีและผิวพรรณแสดงความเป็นผู้มีสกุล มหาชนยิ่งเนืองแน่นขึ้นทุกที ไม่เป็นอันซื้อขายหรือเจรจาให้เป็นที่ตกลงกันได้ต่างมาสนใจแต่จะดูพระมหาบุรุษ เมื่อพระองค์เสด็จเลี้ยวไปตามถนนชายกรุงบางสายแล้วก็ถึงสวนไม้ดอกไม้ผลอันได้นามว่านิโคธารามเป็นอุทยานอันกว้างขวางเจริญตาควรเป็นที่พำนับแห่งพระศาสดาและสาวกผู้พอใจในวิเวก สากยราชได้เตรียมการต้อนรับณที่นี้ทางเดินในภายในอุทยานก็ราบเรียบเตียนสะอาดกุฏิน้อยๆมีเรียงรายอยู่ทั่วไปพอที่จะให้พระเถระพุทธสาวกเข้าพำนับเป็นรายรูป หรือท่านองค์ใดประสงค์จะอยู่โคนไม้ใหญ่อันรื่นรมก็อาจจะหาที่เช่นนั้นได้สะดวก น้ำใช้น้ำฉันเหล้าน้ำใช้น้ำฉันอันสะอาดมีไว้ให้พร้อม ในที่ใกล้พระกุฏิที่ประทับของพระศาสดามีศาลาโถงใหญ่อันประดับไว้เป็นพิเศษ ในขณะนี้ชาวพระนครทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็ไหลหลั่งตามเสด็จเข้ามาเนืองแน่น ครั้นแล้วกลุ่มราชกุมารราชกุมารี มีพระประยุรญาติผู้ใหญ่ปนมาก็เข้าเฝ้านั่งลดหลั่นกันไปดูลานตาเหลือที่จะนับประมาณ สมเด็จพระพุทธบิดาเสด็จมาถึงและประทับเบื้องหน้าชนทั้งปวง พระศาสดา ได้ทรงทักทายปราศัยด้วยสำเนียงอันชวนให้มีจิตใจชื่นบาน พระพักตร์ที่อิ่มเอิบไปด้วยแววแห่งพระเมตตากรุณาและพระลักษณะอื่นๆอันสำแดงความเป็นพระมหาบุรุษ ได้เป็นเหตุทำลายมานะทิฏฐิของพระประยุรญาติผู้ใหญ่เสียสิ้นเมื่อได้สดับพระพุทธฎีกาปราศัยอันเป็นประหนึ่งทรงโปรยทิพยวาลีลงมาจากอากาศเช่นนั้น ต่างก็พากันก้มลงกราบการด้วยความเลื่อมใสอันพิเศษ เฉพาะพระพุทธบิดาเล่าความอิ่มเอมปลาบปลื้มที่ได้เห็นพระโอรสเสด็จมาโปรดสมประสงค์ได้ทอดพระเนตรเห็นชนทั้งปวงแสดงคารวะยิ่งกว่าในฐานะเป็นกษัตริย์ ความทุกข์โทมนัสอันใดที่สุมอยู่ในพระอุระเป็นเวลาแรมหลายปี อาการนั้นๆก็กลายเป็นโสมนัสยินดีสุดที่จะประมาณ เมื่อพระโอรสกล่าวธรรมะโปรดพญาติ และประชากรชาวพระนครให้ได้ชื่นบานเห็นอรรถเห็นธรรมนั้นจึงมิได้เป็นอันตั้งพระหฤทัยกำหนดตามพระธรรมเทศนาได้แม้จะมีผู้ได้ตรัสรู้ตามเป็นอันมาก พระราชาเฒ่าก็มิได้ตรัสรู้อะไร คงได้แต่เสด็จกลับปราสาทด้วยความเบิกบานยิ่ง ต่อวันรุ่งขึ้นพระศาสดาเสด็จไปบิณฑบาตในกรุงกบิลพัส พระบิดาทรงทราบเสด็จมาตรัสพ้อว่าทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติในการที่ไปเที่ยวบิณฑบาตเช่นนั้น พระศาสดาก็ทรงชี้แจงให้ทรงทราบถึงพระพุทธจริยาที่จะทรงโปรดประชากรทุกเหล่ามิได้เลือกหน้า ครั้นแล้วก็ทรงแสดงธรรมโปรดพระพุทธบิดาให้ได้ดวงตาเห็นธรรม ต่อจากนั้นพระพุทธบิดา จึงนำเสด็จไปโปรดพระนางพิมพาผู้จงรักทรงแสดงธรรมถอนลูกศรคือความโศกสิเนหาของพระนางให้ได้ธรรมจักษุแล้วก็เสด็จกลับนิโคธาราม ในเวลาไม่กี่วันพระราหุลพุทธโอรสพระนนทะและพระประยุรญาติอื่นๆที่เป็นรุ่นพระอนุชา ก็พากันผนวดตามรอยพระบรมสุคต นี่คือข้อความพรรณนาประวัติตอนหนึ่งที่ข้าพเจ้า กล่าวแก่ท่านทั้งหลายในวันรามนวมีอันเวียนมาถึงนี้ ท่านพราหมณ์ผู้เฒ่าได้จบลงด้วยอัญชลีเหนือนราช แล้วเปล่งวาจานมัสการแด่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น
ที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้น คือรายการธรรมชีตะ ดำเนินรายการโดยพระเสถียรพงศ์พีระพัตโต และต่อจากนี้ไป